สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับโมจิลาวาแบล็คแอนด์ไวท์ตรา april's bakery นะครับเดี๋ยวชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้างนี่จ้ามีเป็น black นะครับแล้วก็ white นะครับแต่ก่อนกินนะจ๊ะมีคำเตือนสำหรับผู้แพ้อาหารนะจ๊ะในนี้นะครับมี แป้งสาลีไข่นมผลิตภัณฑ์จากนมเลซิตินจากถั่วเหลืองและซัฟไฟร์อาจจะมีผลิตภัณฑ์จากข้าวบาเล่อ่ะใครแพ้อาหารกลุ่มนี้ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันเลยครับว่ารสชาติจะเป็นกันบ้าง ตัวนี้นะครับราคา39 บาทนะครับก็เท่าไหร่วะ4หาร39อ่ะคิดง่ายๆชิ้นละ10 บาทแล้วกันนะครับ9 บาทกว่าๆนะจ๊ะนี่จ้าปุ๊บนี่เป็น black chocolate นะครับแล้วก็เป็น white chocolate นะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดเทียบกับราคาละ10 บาทนะครับก็ได้ขนาดตามมาตรฐานนะครับคราวนี้ชิมรสชาติดิ อ๋อ ก็ได้อยู่นะ ช็อกโกแลตนะครับ อย่างแรกคือ แป้งเมจิ โมจิ นุ่มนะจ๊ะ แล้วก็ เรื่องของช็อกโกแลตนะครับก็ได้ ทำได้ค่อนข้างดีนะครับมีความเข้มข้นของช็อกโกแลตนะครับดังนั้นเวลากินแล้วรู้สึกเฮ้ยมันมีความ dark มีความเข้มๆนะครับคราวนี้ลองดูไว้ที่จะ แป้งโมจิมาตรฐานเดียวกันนะครับ ตัวนี้ มันออกนมอ่ะไอ้ตัวไว้อ่ะ เขาใส่เป็นนมไง คือตัวเนี้ยเขาใช้ เนื้อช็อกโกแลตนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นช็อกโกแลต ดังนั้นเนี่ย กินแล้วรู้สึกเข้มแต่ตัวเนี้ย แป้งโมจินะครับแล้วคราวนี้กัดไปเนี่ยมันไปเจอกับนมที่หวานคือมันรู้สึกหวานไงความจริงถ้าเกิดคุณใช้เป็น white chocolate ครับเราจะรู้สึกสว่างแต่เนี้ยเขาใช้เป็นนมดังนั้นเนี่ย รสชาติมันก็คือกับนมข้นหวานอ่ะ งั้นถามว่าอร่อยไหม ยอมรับก่อนนะครับว่าอันนี้มันอร่อยแต่ ฝั่งนี้มันหวานไปนิดนึงนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับเข้มกำลังพอดีนะครับในเรื่องของ ช็อกโกแลตนะครับความเข้มข้นอันนี้เข้มพอดีแล้วฝั่งเนี้ย แป้งโมจิดี แต่ไส้หวานไปนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเด็กนะเด็กจะชอบอะไรความหวานขนาดนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้ใหญ่ไงผู้ใหญ่เราจะไม่ค่อยชอบกินหวานนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าทำใช้ได้ดีนะครับก็ในเรทราคา ก็ ถ้าใครชอบกินหวานนะคุณอาจจะไม่ชอบตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดชอบความเข้มๆของไอ้ dark เนี่ยตัวนี้ได้เลยแป้งโมจิดีมากยอมรับเลยทั้งสองตัวเนี้ยทำแป้งโมจิได้ดี เสียอย่างเดียวตัวเนี้ยเขาอาจจะเจาะตลาดกลุ่มเด็กก็ได้นะเพราะตอนนี้เด็กๆก็กินหวานประมาณขนาดนี้ครับแต่ว่าพอเป็นผู้ใหญ่แล้วก็อยากกินหวานกันน้อยลงเองนะครับตามธรรมชาตินะครับแต่ว่าก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับอาจจะเน้นตลาดเด็กอะเด็กชอบกินหวานนะครับโอเคครับไม่จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกันไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ